อ่ะเซินเซินเซินจ้าเซินบรรดาทาน
เขาบ้าย
พนักงานตัดกินก่อน พนักงานตัดเมื่อย
แสดงว่าจะมาพูดมาตัดกินกับข้าว
บักกล้วย โอ้ยหน่อไม่
มักกล้วยตานี้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจังตั้มกินสม
ไง วันนี้เพี้ยน
เดี๋ยวจังตั้มกิน
เพี้ยนสาวมาช่วยนะจ๊ะมาช่วยเกี่ยวข้าวงานไม่ใช่เกี่ยวข้าวดาวรอแฟนนะคะเกี่ยวข้าวงานรอผัวค่ะ
ตั้มกินกับข้าวแซ่บไหน
สวัสดีค่ะ
อ่ะเซิร์นนิดหน่อย
มาไปล้างมือ
มาไม่ให้ตีกินแน่
มากะถึกจังว่า
สมมติว่าดิฉันกันยังถึกจังว่า
มูกับโบกะแล้วเนาะมูดละบ่ได้เกี่ยวโซ่
ซีมฉันให้ซีมซีมหน่อยหนึ่ง
อยากกระชดเอาเว้ยอยากกระชดเอา
ฉันให้ซีมหน่อยหนึ่ง
ยากกะสิโอ
หามากินโลด
จงไว้ให้เกี่ยวอยู่หน่อยนึง
สวัสดีวานะได้กินโลดในลาบเป็ดนี่กัน
มากินที่พาลงไปเกียนยังยังอยู่บ่ได้แล้ว
เอ อ
เออ ของตัวเองเนี่ยมันนอนกุ้มอยู่หันแรกอยู่นะหน้าโทษนั่น
เออมันก็ไอ้ท่าอยู่หันแล้ว
เอาไว้แล้วน้ำหลังโง่
เอากระลอกมือไม่สอย
ให้มันเป็น
โอ้ยให้มันออกนอกให้นะ
ใส่สูตรฟินาเล่ไปเลยอืมใกล้ๆ
เขาเที่ยงกินข้าวเที่ยงมามา
มามามาพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำเดียว
สวัสดี
อำลาจะไปจะไปเตียงนะก็ได้
อืมสบาย
เตียงพอปะ
นี่กับผมก็จะ
จอกจอกเอาไปจะละ
ว่าจะกินดีได้ก่อน
โอเคจะได้เห็นหน้าอันสวยๆค่ะ
เราก็กินเดียวเมื่อยเนาะลอยๆ
บอกเขา เป็นไง
เอามามาพี่น้องลาบเป็ดจ้า
จะลองจับหัวนี่มันนั้น
กี่ว่าสิเฮ็ดน้ำปลาคนก็ลอยเลยมือหือจังเฮ็ดถวายเมื่อย
นี่ไงผมว่ามันมีดอกน้อยมัน
ซื้อซื้อ
เลน ใส่เลนเลน
สวัสดีอีกรอบพี่น้องมาถึงจังหวัดลีลอ
อ่ะ
มากระไดกินข้าวโล
มือนี่บ่ได้ตัด
กินกินกิน
บ่จักมาตายแต่วัน
เอ้า วันนี้เขาเขาเก้าบ่อยู่นี่
ไอ้
เด่นเขาไป
มีข้าวฮ้อนน้ำอยู่ไหนเด่น
ยก
อันนั้นเขาติ๊บเขาเที่ยวขึ้นมากเลย
ยกไป
พี่เขาห้อน
กินกินข้าวไหม้เลยก็จะกินข้าวไหม้เลยเดี๋ยว
โอ้ยอย่าหอมเท่าเขาแนวของเขานะ
เขา
เขาได้
ตอนนี้
ของกลางให้เลยลองสีเบิ่ง
ข้าวกลางข้างหน้านี่นะ
อืมให้จอบมันว่า
มีแต่เราสีเบิ่งเขาเก้ามัน
แม่น แนวห้องพ่อน่ะหอมกระเบื้องนี่
เป็นเขาเออ ฮะ
นั่นน่ะสิได้ใส่ข้าวดอกแล้วขนาดมันแซ่บจะได้แซ่บแบบใส่เลย
เอาขึ้นแน่อยู่วะ
เขาเก้าจะเขา
อันเดียวก็อยู่ใส่
ได้
เอารถจะไหนอยู่
อันเดียวแม่นบ่ยะนี่อันเดียวกันบ่นี่ตัวมันเศร้าน่ะข้าวเก้าข้าวไหม้
เขาเก้าอ่ะ
เออข้าวเก้า
แล้วก็ยังเป็นเม็ดเลย
อืม
เป็นเม็ดแต่ว่ามันกับแบบอุ้ยหุยแล้ว
ของเฮาเนี่ยจำเขาไม่แล้วเขาเก่า
อืม
ดูว่า
สังเกตเขามองพวกเนี่ยมองดินช้าอันนี้ก็
เขามากินเขาว่ากินเขาไม่ว่าเขาว่าโอ้ยเขาเก้านะ
แต่ข้าเฮามาเบิกให้ให้หน้าให้ไหม้แล้วมันจะแข็งอะค่ะมันเป็นน้ำดินและดินที่มันหนังมัน
มันบ่ได้
ออกเคยออกเลยครับอย่างเหรอ
แก้วเนี่ย
มาพริกเรียกมายุ
เย้สิ ตกร้อนเลย เรื่องเขาก็มากินไข่
ผักกาดสด โอ้ยให้กินหัวอยู่แล้วจ้ะ
เราตื่นแต่มาทั่วแล้วยังอิ่มเลย
กินอีน้อย ผู้สาวหายใจง่ายแท้ กินซอยแน่นี่
อาชีพซุปกล้วย
จักมาถึงก็
ชุกเฮ้ยเอามาเฮือนไปชุก
ของห้าผมยังพ่ออยู่ซุปที่
มาเพื่อนผัดซุปกล้วยกัน
ฉันแขวนไว้ในห่มมะขามเมื่อวานมันตกลงเบิด
แม่มาข้าว
แม่นั่งกับมื้อนี้แม่นั่งกับบ่มา
เขาหลับแล้ว
หลับเลยหลับก็ก่อย
โอ้หลับก็ก้อยมาจ้างกี่ต้มพ่อเหมือนมุกกับบ่มาแล้วหน่อย
เพราะเพิ่นบ่ป้อนอ่ะ
ไอ้ว่าชุบผู้บ่าวพาดข่าวก็เว้าหยอกอยู่ โอ้ยว่าสิได้ชุบผู้สาวสิบ่มาคือเขาบ่เด้สิมาพาดข่าว หัวค่อยหน่อย
แถวนี้
เฮ็ดแขวเด้
ฉันเสียแขวก็ยันมาขี้หินในขังนี่แหละ
กับแขวหน้านี่นี่ยอดนี่นะแตก
หมดเลยฉันมาแตกลงจนได้ไปโอ้ ไปทอนมาน่ะก็จนสามเดือนก็ยังบ่น้อย
ไปซื้อกูต้มเป็ดใบมะขาม
ได้ ได้อยากให้เทศรถน้ำกินฉันขี้ข้า
เธอบ่เป็นคนตรง
ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ยางใหญ่อยู่ เก็บ
จังซั่นก็เป็นเขาคั่วนั่นอลีบ่ได้ว่าบ่
พวงยางใหญ่อยู่บนนี้
จักอีหยังเนี่ยเพิ่นน่ะแบบของใส่นั่นกะละมังมีสิบใบนี่เพิ่นย้ายโดดแต่สิบใบเพิ่นย้ายไว้
เอาแล้วเฮ็ดแล้วเฮาเมียน
เป็นเขาคั่วนะครับ
โอ้ยเอาว่ะ
แฟนก็ป้อน
ตัดยากป้าเบนสิอยากเขา เฮ้ยกินเองเลย ยังไม่ใช่เฮ็ดเป็น
การที่นั่งเขาก็แต่ละเดือน
คนเป็ดนะกอง
เออ มันบอกบ่ได้เรียบร้อย
เฮ็ดแต่เมื่อสิจ่ายเนาะ จะมาเก็บเรียบร้อยอยู่ แล้วก็จังเฮ็ด อันนี้ของลงไปเลยลงไปส่งน้ำไปลงไปไปเกี่ยวข้าว
ก็ไปเลยไปเลย
สลับตัว
ให้เฮ็ดกินไปเฮ็ดเวียกดีกว่ามันแม่นว่าวดอก
มุกน้ำมันแซ่บ
มันทำไมตื่นเช้าไม่เคยกินกับว่า
อืมมา
ตัว
น่ะแรกยังมันม่วนนวด
น่า ถ้าแกบต้มนะว่าพอดีปากเฮา
เออบอกกูนึกว่ามาตีกูว่ากูบ่แซ่บ
ความได้บ่
แต่มันว่าใส่
ฮะ
ใส่ของดีแห่งนัว
แดดมื้อนี้นะ ซ้ำเดือนสามเดือนสี่มัดเขานะอืม
โอ้ยโอ้ย
นะแต่ว่านาย
เมื่อนะซ้ำเป่งน้ำปกปกออก
ฮ้อนอีหลีได้
อื
แล้วเอาแก้ว
ที่จริงเนี่ยของอาติน่ะกับท่านมันบ่รอฝนน่ะแล้วแล้วแหละ
นะเราเบิดแล้ว
ม
ถูกมันเก่งเลยจ้ะ
เกี่ยวน่ะ ออกมาฟังเลยเนาะ
ว่ากันเฮ็ดได้คือโตเก่งนะ
ตัดไม่ได้ครับฝนตกคูมือคูมือ
มันก็ตัดบ่ได้มันนี่เฮามาเกี่ยวอะไรมันซ่า
แรงมากกับ กับกับ
สิไปซอยนั่งเต็มที่อยู่ เดี๋ยวมันจะอยู่
ไปเข้าบ้าน
เอายังบ่อยากจูโจมไป
ตันหายกับเขายอมบ่
เออ
คือเนาะ
เราจะให้
เขาบ่ได้
เอาซาเล้งลงมา
ลงเขามาเบิ่งซื่อๆไอ้อาจเขาใช้ไอ้อาจมาตันให้
บ่ อืมวะ
โอ้รถเล่าหรอ
มัน
ก็ใช้ซาเล้ง
บ่
มาลงบ่ได้มันกี่ตม
ลงมาแล้วเขาสอบนั่งเลยเลย ต้องจ้าแกะก็
มันก็จากว่าจักมือเนาะ
ต้องแบบจ้าลงมา
คอยทูเอานี่ได้วะ
แต่เขาว่าพายุมันสิมาอีกเด้อ
เรือเลยเรือไทย
ตาย
มันมาเฮ้ยมาค่ะให้นะน่ะมันเป็นอะไร
เอาไปด้วย
มันออกนอกห่างเลย
ของเฮาเราผู้ใต้ยัง
อืม
เอาคุณชายทางแล้ว
เพื่อนนะ
แต่ซ้ำ
เนาะ
เบิดปีนี้บ่เหลือพอสอบนะครับ
มันยังมาดีอะไรรอ
อืม
บ่เพื่อกันกับอันปีแปดสองคนสามคนนั่น
ซุ่มแล้วลูก หลายครอบครัว
สมันดับเพิ่งจะว่าที่สี่โมงจะสิมา
เอาอยู่นี่กลับบ่
มี บ่มี
อืม
ดับ
น้ำใกล้แล้ว
ดับเติม
จะคอยขึ้นมาคุณ
เออ
น้ำคำวันเด้ตองเสือก ดับอยู่นะ หมู่สิอาบน้ำอาบเนี่ยเขาก็ดับไป
ล้างมันก่อนแล้วบ่ได้เอานางมันออกมันมัน
ไปที่พี่คือบ่ได้ดับได้
ดับเอิงเติบเลย ว่าเป็นในบ้านบ้านเป็นได้แหละ
คือว่าเขาสิมาเอาหมูข่อยบ่มื้ออื่นว่ะ
อืม
อืม
เขาคือว่าไข่ตก สังเกตไปเขาว่าไข่ตก
เฮ็ด
ไข่แน่น
ไม่ต้องติดเลย
คันในหน้าแหละคันคันเปิดน้ำล้างน่ะพอดีอย่าง
เฮ็ดบ่มาพริกหน่อย
นี่บานาคอง
หุ่ง
เห็นไหม
ไอ้ตัวฉันไม่ได้
ยาวได้
มันเพิ่งไปจะแข้ง
อืมเปียกค่ำก็คือว่าแล้วอะเนาะเปียกค่
เขานอนนอนนอน
ยังนาให้นึงเราก็เออซ้ำกัน
ร้องไห้เหรอวะ
เออมันให้มันบ่เต็มให้ได้ให้ให้ครึ่งบอกเออว่า
นายเรียนนำมาเลย
เล็กเนาะ
เออ
ดูมาพูดก่อนไปใส่
เออ
แน่
น้ำมันติ
อยากกิน พริกกับบุเผ็ด
มาให้หน่อยอ่ะต้องพริกขี้หนู
คุณน่ะข้าวเช้าก็ข้าวเพลนเลย
อืม
ข้าวเช้าบ่ได้กิน
คือกัน
เมื่อวาน <laughs> ไปกลางละลองละลอง
ำว่านก็ไปกิน เขาว เขาวเช้านี้อันเริ่มนะ ว่า ว่านก็ไปกิน
ยามเช้าน่ะบ่ได้อยากอะไรนี่นะ
อืมไม่เหรอ ว่าแล้วก็เขากินในกินนี่จะจะกินบักกล้วยไม่เช้าหมากนึง อืมยาวใช่บักพริก
มาว่ามันออกมาด้วยครับ
เอ้ย น้ำกองไก่
เฮ้ย
จอกน้ำกับบะหามาก่อนเนาะ จอกอาชีพได้
ต้มใส่
คือกัน
ต้มตำ
อืมเหนื่อยเลยเนาะ กินข้าวคือมาใจให้น้ำไม่เมื่อยมากินข้าวเอ๊ะก็เมื่อยพี่น้องจะเป็นอะไรบอก
เอายามเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆนะ
โอ้ยตำเลย
มันแค่บ่อยากกินพุ่นละ
ตำหน่อยไม่น้อยค่ะ
อย่างเครื่องอาร์ตแท้นะ
ตำเลยก็ว่าแล้ว
อืม
ไปยักก่อน
ใหญ่
ไม่ใช่เราไม่เสือ
อ่ะได้แต่เก้าสิบห้านึง
ถอดเสื้อมันเปียก
อืม
เดี๋ยวตากแดดสักกันจะเสียเมี่ยง แล้วเขากัน บ่แล้วกับมือพญารัตลงมาก่อน
ดีกระเพาะไปเลย
เนาะ
ลงมาได้เย็นคน
เจ้าขึ้นไว้เตียงเด้อ
แบก
เออขึ้นมาเหรอ
อืม ลุงคนนั้น
ลอยก่อนขึ้นไว้เตียง
พูดมาหาเนาะไปมีไม่หา
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วแบกจนหัว
เธอละมากก็
อืมก็ว่า
อีแล้วเป็นร้อยก้อนคนเอาไว้นะเพียง
โอ้ยกูอัดเพิ่มห้าพันปีกายนั่น
เอาขึ้นมาไว้เฮือน ว่ากูมือ
รถขายบ่
นะ
มาหัว
มาไว้เฮือน
ปีนี้กูเอาแต่หาสิบก้อนกูบอกละ
เบิด เบิดเลยบ่แล้ว
ที่เฮือน
เออเนี่ยก็เรือแต่มันอยู่ในหันเนี่ย
เรื่องแบบนี้บ่หลาย
เมื่อ
แต่เครื่องไปเนี่ย
เรื่องเด้อ
ขนาดหัวยังบ่อ้วนเฮาก็ยังเลี้ยง
เครื่องไปไว้ในคอกอยู่
อ้วนกินเพื่อง
แม่เดี๋ยวสิอัด
ขอแต่ให้มันได้กินซื่อๆบ่ได้ว่าให้มัน
บ่เลยเขาพอแล้ว
พอแหละได้ละ
อ้วน พอยามแรงน่ะปล่อยไปมันก็บ่ได้มีหยังมีแต่
แล้ว
อยู่
ต่อเพื่องแห้งเด้
อยู่ในหันนี้เขาปลูกหญ้าเนาะงามงามทางเขาขึ้นไปเอาหมูหมู่บ้าน
เพื่องตัวมันงามบ่อัดหรอก
บ้านยังนะ
ไก่จำแงบนะ
ตัวแล้ว
นี่ตัวเฮาตัด
บ่
เนาะ งามแล้ว
ทำงานนี้
ละลาย
ตัวงาม
งามงาม
กันบ่อยาก
เขาคิดว่าเขา
ถ้าว่าเพื่องมันอยากแพงนะ
เขาคิดว่าเขา
ทำงาน
นะ
เขาแพง
เพื่องมันอยากแพงบ่ฮะ
บ่แข็ง แล้วก็บ่เรือพร้อมกันบ่หิวยามแลง มันงามเหรอ
เก่ากับเกับเมื่อยบ่
แล้วจะกินยังยังสิแซ่บ อันนี้แล้วกินเป็ดกินไก่ว่ะ เอฟซีบอกว่า ใจเย็นใจอะไรนะใจนิ่งมากเลี้ยงเองกินเองเลยเอา <laughs> คือว่าแล้วนะ
บ่ว่าติเนาะ
มีส่วนน้อยสิได้ขาย
เรื่องไว้กินพี่น้องเว้ย บ่ค่อยดอก บ่ค่อยจะขาย เมื่อไหร่ใกล้กูบ่
ไก่ไก่เขาเองเหรอ ไก่เฮา
เอาคือว่ามันใกล้กูบ่
อืม
ใช่ครับ
มึงเส้นบ่แม่นมึงไล่ไก่กูบ่
ไก่สีขาว
เออ
ไก่สีขาวเฮามีหลายตัวคือไก่เฮาตัวนึง
หมายความว่าแนวใด บัก ลุงมุกบ่
อืมเงินลัง
อืม หากไก่มันก็ไม่อยู่ไก่ขาว
จะว่าเอาไงไป
เขาก็สิบอกว่าดิน
ไก่ขาวเขามีพี่โต
นะยังจับบ่ได้บ่ได้
จากมันตกส่วมเลยบ่
อืมไม่อยากจะต้อง
ยังมอนี่ก็ได้ โอ้
โอ้ยกินแน่ตอนมันน่ะ
เดี๋ยวเราได้ตัวบางอย่าง
หิวเหรอจ๊ะ ปุดปิดมา
ยังคือบ่มีใครกินต่อ
กินแต่น้ำ
เกิดไปนะ
เฮ็ดบัดนี้ฮ้อนข้าวบาดนี้ มักพริกเผ็ดเผ็ด โอ้นั่งอยู่
อิ่มแล้ว น้ำเป็ดอ่ะ
เมื่อยกินยังน้อมันจะสิมีแห้งยาวๆ
ว่านนี่ก็ ว่านนี่ก็กินเป็ด
กินพอจบคลิปแล้วก็บ่จบจะเถื่อนี่นะ
มือก้อน มือก้อนเป็ด
บ่จบเป็นชั่วโมงก็บ่จบ
ตั้งมากินข้าวท้ายคลิปอะไรไดเราจะให้จบอ้าวจบซะพี่น้องเพิ่นอายเพิ่นเคินเพิ่นจะกิน
ไอ้กูกินข้าว
แบบแซ่บๆกับคาตะกิ่งใจเพิ่นว่าอยากกินแบบนั้นกะ เออ <laughs> เอาที่เธอสบายใจค่ะไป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 ตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณค่ะมาเบิ่งมาชมนะคะเบิ่งโฆษณารัวๆให้เด้อค่ะขอบคุณค่ะ